นักเรียนทุกคนนะครับที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอการสอนนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาทำการเรียนการสอนนะครับในรูปแบบออนไลน์นะครับ ก็จะเป็นวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา ครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนในเรื่องของปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโตนะครับ การเจริญเติบโตนะครับก็จะมีการเจริญเติบโตที่ไม่เท่ากันนะครับของแต่ละบุคคลนะครับ ซึ่งก็จะขึ้นอยู่กับปัจจัยนะครับในหลาย ๆ ด้านนะครับ ก็จะมีในด้านพันธุกรรมนะครับหรือกรรมพันธุ์นะครับ อาหารการกินนะครับ น้ำอากาศนะครับ การออกกำลังกายนะครับ แล้วก็การพักผ่อนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราจึงควรเรียนรู้นะครับเกี่ยวกับปัจจัยนะครับที่มีผลต่อการเจริญเติบโตนะครับ เพื่อนำความรู้นะครับมาปฏิบัติ ให้เกิดผลดีนะครับต่อตนเองนะครับ เราไปดูปัจจัยตัวแรกกันนะครับ ก็คือพันธุกรรมนะครับหรือกรรมพันธุ์นั่นเองนะครับ ลักษณะที่ถ่ายทอดนะครับมาจากพ่อแม่นะครับ เช่น สีผิว รูปร่างหน้าตานะครับ ซึ่งจะมีลักษณะคล้ายคลึงนะครับกับพ่อแม่ของเรานั่นเองนะครับ เราสังเกตได้ว่านะครับครอบครัวที่มีพ่อแม่เป็นคนที่มีรูปร่างเตี้ยนะครับ ลูกๆในครอบครัวนั้นนะครับก็จะมีแนวโน้มนะครับจะเป็นคนที่มีรูปร่างนะครับค่อนข้างเตี้ยนะครับ แต่เขาบอกว่า มันก็ไม่เป็นจริงเสมอไปนะครับ ลูกอาจจะมีรูปร่างนะครับสูงกว่าพ่อ และแม่นะครับ ถ้าลูกนะครับดูแลสุขภาพร่างกายให้เจริญเติบโตตามวัยนะครับ ปัจจัยตัวที่ 2 ก็คืออากาศนะครับ เราควร อยู่อากาศนะครับที่ บริสุทธิ์นะครับและปราศจากมลพิษนะครับ สารเคมีต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นอากาศเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับต่อการดำรงชีวิตของเรานะครับ ปัจจัยตัวที่3นะครับก็คือน้ำนะครับ น้ำนะครับเป็นปัจจัยที่สำคัญนะครับต่อการดำรงชีวิตนะครับ เราควรดื่มน้ำนะครับอย่างน้อยวันละ 8 แก้วนะครับ เพื่อให้ร่างกายของเราทำงานได้อย่าง ปกตินะครับ ต่อไปปัจจัยตัวที่ 4 ก็คืออาหารนะครับ เราควรนะครับรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับต่อร่างกายนะครับรับประทานอาหารให้ครบทั้ง5หมู่นะครับและก็ต้องเป็นอาหารที่มีประโยชน์และเพียงพอนะครับจะช่วยให้ร่างกายนะครับเจริญเติบโตและแข็งแรงนะครับ อาหาร5หมู่มีอะไรบ้างนะครับก็จะมีเนื้อสัตว์ถั่ว นะครับนมไข่นะครับข้าวผักและผลไม้นะครับ ถ้ากินอาหารที่ไม่มีประโยชน์นะครับหรือไม่เพียงพอนะครับก็จะทำให้ร่างกายของเรานะครับไม่เจริญเติบโตเต็มที่นั่นเองนะครับ ปัจจัยตัวที่5นะครับการออกกำลังกายนะครับ เลือกกิจกรรมการออกกำลังกายนะครับที่เหมาะสมนะครับเช่นการวิ่ง การเล่นกีฬานะครับการเต้นแอโรบิกนะครับช่วยให้ร่างกายแข็งแรงและเจริญเติบโตนะครับอย่างสมส่วนนะครับเพราะฉะนั้นเราจึงควรออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับ ปัจจัยตัวที่6นะครับปัจจัยตัวสุดท้ายนะครับก็คือการพักผ่อนนะครับ ในแต่ละวันนะครับคนเรา จำเป็นนะครับต้องพักผ่อนนะครับโดยการนอนหลับนะครับในที่ที่มีอากาศถ่ายเทสะดวกนะครับถ่ายเทดีนะครับและมีระยะเวลาในการนอนนะครับที่เพียงพอนะครับ นอนอย่างน้อยนะครับวันละ 8-10 ชั่วโมงนะครับเพื่อให้ร่างกายสดชื่นและเจริญเติบโตได้อย่างเต็มที่นะครับ สรุปนะครับบทเรียนที่เราเรียนมานะครับ ปัจจัยต่างๆเหล่านี้นะครับจะช่วยให้เรานะครับมีการเจริญเติบโตที่ดีนะครับเป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานของ วัยนั่นเองนะครับถ้านักเรียนไม่เข้าใจนะครับตัวไหนให้เราไปศึกษาเพิ่มนะครับในสื่ออินเทอร์เน็ตนะครับ หรือในหนังสือเรียนนะครับวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราไม่ต้องทำแบบฝึกหัดนะครับแต่ว่าเราจะเล่นเกมตอบคำถามนะครับให้นักเรียนช่วยกันตอบคำถามนะครับดังต่อไปนี้นะครับ ข้อ 1 ปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของร่างกายมีกี่ข้อนะครับ กอไก่มี4ข้อขอไข่มี5ข้อคอควายมี6ข้อจับเวลาครับ เฉลยคำตอบที่ถูกก็คือมี6ข้อนั่นเองนะครับ6ข้อมีอะไรบ้างก็จะมีพันธุกรรมนะครับหรือกรรมพันธุ์ อันที่2น้ำนะครับอันที่3อาหาร นะครับอากาศ การออกกำลังกายนะครับและตัวสุดท้ายคือการพักผ่อนนะครับ ทั้งหมดนี้ก็นะครับก็คือปัจจัยนะครับการเจริญเติบโตของร่างกายนะครับ ต่อไปข้อที่2นะครับ นักเรียนควรดื่มน้ำอย่างน้อยวันละกี่แก้ว จับ กอไก่วันละ6แก้วขอไข่วันละ8แก้วคอควายวันละ10แก้วนะครับ จับเวลาครับ เฉลยคำตอบก็คือ ขอไข่วันละ8แก้วนะครับ คำถามข้อที่3อาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายคืออะไร กอไก่อาหารหลัก5หมู่ ขอไข่อาหารที่มีราคาแพงคอควายอาหารที่ตนเองชอบเริ่มจับเวลาครับ เฉลยครับคำตอบก็คือกอไก่อาหารหลัก5หมู่นะครับ5หมู่มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าอาหารหลัก5หมู่มันคืออะไรนะครับ อาหารหลัก5หมู่มีอะไรบ้าง หมู่ที่1คือ อาหารได้แก่ ประเภทเนื้อสัตว์นมไข่ หมู่ที่2ได้แก่ข้าวแป้ง หมู่ที่3ได้แก่ผักชนิดต่างๆนะครับ หมู่ที่4ได้แก่ ผลไม้นะครับต่างๆนะครับและหมู่สุดท้ายนะครับได้แก่ไขมันนะครับหรือน้ำมันจากพืชนั่นเองนะครับนี่ก็คืออาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับเราควรกินอาหารที่มีประโยชน์นะครับ และเป็นอาหารที่ครบ5หมู่นะครับก็จะทำให้เรามีการเจริญเติบโตนะครับตามวัยนะครับ โอเคครับเราก็ได้เล่นเกมนะครับตอบคำถามนะครับครบทั้ง3ข้อแล้วนะครับมีใครตอบได้ถูกหมดทั้ง3ข้อไหมครับ ปรบมือให้ตัวเองหน่อย นะครับ แต่สำหรับนักเรียนนะครับคนไหนที่ มีข้อที่ตอบไม่ได้นะครับก็ให้นักเรียนไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ จะเป็นในหนังสือ เรียนนะครับสุขศึกษาหรือว่าจะเป็นสื่ออินเทอร์เน็ตต่างๆนะครับนักเรียนสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้เลยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอให้นักเรียนนะครับดูแลสุขภาพของตนเองนะครับ หมั่นล้างมือบ่อยๆนะครับถ้าไม่จำเป็นนะครับก็ไม่ต้องออกจากบ้านนะครับแต่ถ้าจำเป็นจริงๆนะครับก็ให้สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งนะครับเพื่อป้องกัน การติดเชื้อ ไวรัสนะครับโคโรนานะครับหรือที่เราเรียกกันว่าไวรัสโควิด -19 นั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเอาไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ